สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวทดลองขับสั้นๆนะฮะกับเจ้ารถ Ativ นะครับ 1.5 Hybrid Premium นะครับ ซึ่ง Premium เนี่ยก็เป็นรุ่น เริ่มนะครับในรุ่น Hybrid นะครับของ Ativ นะก็จะมีรุ่น GI รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือราคาเองนะฮะราคาที่ 719,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ออปชั่นที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มสุดเลยนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสมรรถนะกันด้วยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก่อนที่เราออกกันนะฮะก็อยากให้ดูก่อนนะครับว่ามีพวงมาลัยนะครับเป็นแบบหนังนะฮะเดินด้ายสีดำนะครับแบบ3ก้านแบบนี้เลยนะเพราะมันติดฟังก์ชันที่พวงมาลัย มีฟังก์ชันเรื่องของกล้องมองรอบคันนะครับระบบ Toyota Safety Sense นะครับ Dynamic Cruise Control นะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของหน้าจอนะ 10.1 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะครับ Air Auto Wireless Charger ก็มีมาให้แล้วนะครับ Type C นะ USB นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ไฟนะครับ ตกแต่งนะครับ Ambient Light นะครับก็มีมาให้เราด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับมีนะครับในส่วนของตัว นี่ครับด้านข้างนะก็จะมีเรื่องของ Pre-Crash Safety นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับหน้าหลัง 6 จุดนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีเรื่องของ ไฟเลี้ยวและ Blind Spot Monitor ให้ด้วยนะครับนี่ฮะและกระจกมองข้างสามารถที่จะพับอัตโนมัติได้ด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าทุกหลังทุกบานเลยนะครับทุกด้านเลยนะครับเบาะหนังนะครับเป็น two-tone อย่างนี้นะครับ ภายในจะเป็น two-tone อย่างนี้นะครับ สีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนนะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับออปชั่นคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะแปะไปลองขับเลยนะครับ มาครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงล่างเนี่ยมีความแน่นมีความหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้ลองลงลูกระนาดนะครับโดยที่เราไม่ได้แตะเบรกเนี่ยก็โอ้โหตึบๆเลยนะไม่มีตึงตังเลยนะเดี๋ยวนี้มีลูกระนาดอีกนะครับ โอ้แน่นมาก นะครับ feel เรื่องของช่วงล่างแน่นจริงนะฮะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ EPS นะคือเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราก็จะปรับหน่วงนะครับ ตามความเร็วของรถเรานะฮะยิ่งเรามีความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยก็ยิ่งหนักขึ้นนะครับถ้า ความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะเบาลงนะครับ นี่ฮะเบรกก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะ มันจะเป็น engine brake ก่อนนะครับก็คือเบรกปุ๊บเนี่ยแตะครั้งแรกก็คือจะมีการหน่วงของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีการชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเขาเคลมไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ นี่สามารถดูได้จากค่าเฉลี่ยที่หน้าปัดตรงนี้เลยนะฮะจอ LED ด้านหน้านี้นะครับ feeling ของเบรกเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าแตะเบาๆเนี่ยนะฮะรถก็เริ่มชะลอแล้วนะครับผม วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยต้องบอกเลยว่า feeling เนี่ยดีมากนะฮะกระจกใหญ่นะครับกระจกมองข้างก็ใหญ่นะครับพวงมาลัยนะครับแม่นนะฮะ โอ้ feel ดีมากๆเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะจากโรงงานโตโยต้านะครับผม ก็บอกเลยว่าทั้งสุภาพสตรีนะครับหรือสุภาพบุรุษเนี่ยที่ใช้รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าขับสบายนะครับขับได้เรื่อยๆทั้งวันเลยนะช่วงล่างนิ่มมาก โอ้แปลกใจมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปออกถนนใหญ่กันนะครับ feel พวงมาลัยค่อนข้างที่จะเบานะแต่ไม่เบาโหวงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ นะครับ ตกร่องถนน โอ้ให้ feel แบบ นุ่มอ่ะนุ่มแน่นนะครับไม่ย้วยไม่ตึงตังเลย นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เงียบนะครับ นี่ครับขึ้นลูกระนาดก็ค่อนข้างที่จะแน่นการเก็บเสียง ปักจะบอกว่าการเก็บเสียงดีมากเนี่ยเดี๋ยวฟังรถข้างนะ ไม่ได้ยินเลยนะฮะ แทบจะไม่ได้ยินเลย นะครับ โหต้องบอกเลยครับว่าเป็น feel ในการขับขี่ที่ดีมากๆนะฮะ นี่ตอนนี้ด้านข้างก็จะมีการก่อสร้างมีการตีเสาเข็มนะครับ เสียงเข้ามาน้อยมากนะครับ ต้องบอกเลยครับ feel การเก็บเสียงเนี่ยคือดีมากเลยนะรถกระบะอยู่ข้างๆครับนี่ขับผ่านไปไม่มีเสียงเลย นะครับ เบามากๆเลยนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยคือถ้าขับในทางแคบเนี่ยก็บอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับเสียงเก็บจากช่วงล่างฝาท่อ ก็ถือว่าเก็บเสียงจากการซับเสียงด้านพื้นที่พื้นเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่เข้ามาแบบชัดเจนหรือว่า มารบกวนถ้าเรามีการสนทนาหรือมีการพูดคุยกันในรถนะครับ อัตราเร่งดีครับแต่เบาๆเนี่ยรถจะมีความ พุ่งแหละนะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยก็จะติดขึ้นมานะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าถ้าต้องการอัตราเร่งเนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะตอนแรกก็ใช้ไฟฟ้าก่อนนะแต่ถ้าต้องการอัตราเร่งเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ ทำงานคู่กันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ feel good มากๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยขอโทษครับเป็นกุญแจ2ดอกนะครับเป็น smart key ทั้งคู่นะพร้อม push start นะครับ เจ้าตัวหน้าจอเนี่ยนะก็จะมี ฟังก์ชัน Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายให้ด้วยนะ เนี่ยลองอัตราเร่งดูนะครับ โอ้ feel good มากๆนะครับ อัตราเร่งดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกันนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองดีมากนะฮะ ขับง่ายมากนะครับ มันมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจนะครับที่ปักทำรีวิวในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอสัมผัสนะครับแล้วก็หน้าปัดตัวนี้แยกไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากดูรีวิวเต็มเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Ativ 1.5 Hybrid Premium นะครับคันนี้นะราคา 719,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูรัศมีวงเลี้ยวกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เราก็ยูเทิร์นคันแรกเลยครับนะครับ ค่อยๆจี้ไปนะฮะ รถก็ค่อนข้างเยอะครับ แต่ต้องบอกเลยครับว่าวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็มองได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ ค่อยไหลไปนะครับ ค่อยไหลไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลี้ยวมาก็อยู่ที่ประมาณสักเลนที่2นะครับอันนี้ ส่งคันเร่งต่อเลยนะครับ โอ้ feel อัตราเร่งดีมากๆสามารถที่จะใช้ step ของการ kick down ด้วยนะ kick down ก็คือการ เร่งหนึ่งครั้งครับแล้วยกคันเร่งขึ้นแล้วก็แทกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับรถจะมีการพุ่งอีก step หนึ่งนะฮะ โอ้ feel การขับขี่ดีมากนะครับโอ้ feel good มากนะฮะ คือถ้าใครที่ติดว่าเครื่อง1,200ใน Ativ รุ่นที่เป็นเครื่องเบนซินล้วนเนี่ยอาจจะดูไม่ทันใจเนี่ยบอกเลยว่า Ativ Hybrid นะครับโอ้โหตอบโจทย์คุณแน่นอนนะฮะ อัตราเร่งดีมากๆแล้วก็วิสัยทัศน์ดีครับ กระจกมองหลังนะครับก็เป็นแบบธรรมดานะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้สามารถใช้คู่กับระบบ lane keeping ได้แล้วก็คือถ้าเราเปิดระบบ lane keeping เนี่ย คือมันจะสามารถจะ control รถให้อยู่ในกลางเลนได้นะครับโดยที่กล้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวรถนะที่เป็นระบบ Toyota Safety Sense เนี่ยจะตรวจสอบเส้นถนนนะครับนี่เห็นไหม ว่ารถเราเนี่ยอยู่ในเส้นถนนไหมแล้วมันจะให้รถเราเนี่ยนะฮะอยู่ในกลางเลนตลอดเวลานะครับ ข้อดีคือการ control รถให้อยู่ในกลางเลนครับข้อเสียอาจจะมีใครที่แบบชอบ เปลี่ยนเลนไปมาอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ชินเพราะว่าพวงมาลัยเราเนี่ย จะ ไม่ให้ออกนอกเลนเลยถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเลนเนี่ยต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งนะครับถ้าใช้กับระบบ lane keep นะครับ อัตราเร่งดีอ่ะนะฮะโอ้ถือว่าติดเท้ามากเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ปักได้ลองขับด้วยนะบนถนนจริงนะครับ ออปชั่นน่าสนใจอื่นๆนะครับนอกจากตัว lane keeping ระบบ Toyota Safety Sense แล้วเนี่ยก็ยังมีของ Dynamic หน้า cruise control แบบแปรผันด้วยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม นี่แล้วก็หน้าจอนะครับแล้วก็เป็น auto ได้นะครับแล้วก็รับสายได้นะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ แอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ก็สามารถกรอง PM 2.5 ได้ด้วย นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ นี่ wireless charger นะครับไฟ ambient light หรือไฟตกแต่งอารมณ์นั่นเองนะโอ้ขับดีมากช่วงล่างแหละต้องบอกเลยครับว่า หนึบมากอันนี้ว่าลองเร่งเบาๆนะครับความเร็วประมาณแบบ80-90 แล้ว blind spot monitor ก็ทำงานนะครับ ถ้ามีรถแซงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ blind spot ก็จะ มีการ เตือนนะครับไฟสีส้มขึ้นมานะครับผม เห็นไหมรถจะมีการออกนอกเลนจะมีเตือนตัวนี้นะครับ lane keeping นั่นเองนะฮะ เนี่ย แต่พวกเราก็จะเข้ามาให้นะครับ ถ้าต้องการปิดระบบพวกนี้ทำยังไงนะครับให้ไปกดปุ่มนี้ฮะเนี่ยปุ่ม P-Cat Safety ตัวนี้นะครับ ปิดปุ๊บเนี่ยไอตัว lane keeping ก็จะหายไป เนี่ยเห็นไหมหายไปแล้ว นะครับที่รูปเส้นถนน นะครับต้องการเปิดก็กดอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยจะมีสัญญาณเตือน นะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ระบบนี้นะคือถ้าใครที่แบบ ขับรถต่างจังหวัดบ่อยๆนะมีอาการเหนื่อยล้านะครับ ตัว Lane Keeping เนี่ย ดีมากนะครับเพราะนี่มีการเตือนเรื่องของ Pre-Crash Safety ด้วยเตือนก่อนการชนนะครับ ให้อีกด้วยนะครับ ก็นี่ครับแล้วก็พามาดูนะครับรีวิวสั้นๆกับการทดลองขับนะครับของเจ้าตัว Ativ Hybrid นะฮะรุ่นพรีเมียมรุ่นเริ่มต้นนะราคา 719,000 บาทนะครับ ทั้งส่วนตัวช่วงล่างนะครับการซับเสียงนะครับ แล้วก็feeling พวงมาลัยนะครับวิสัยทัศน์ในการมองนะครับ แล้วก็อัตราเร่งต่างๆนะครับ บอกเลยว่า ตอบโจทย์แน่นอนใครที่ชอบสายตืดนะครับนะในราคา 719,000 ให้แบบนี้มาเนี่ยให้ทั้งความประหยัด 29 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขนาดอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ น้ำมันก็ใช้ E20 ได้ด้วยนะครับผมหน้าจอก็รับกับ Android Auto แบบไร้สายแล้วอีกนะครับ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้นะครับ มีกล้องมองรอบคันมาให้ นะฮะโอ้โห ครบนะครับเบรกมือไฟฟ้าโต้เบรกโฮ wireless charger มาครบนะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วย blind spot monitor ก็มีนะครับ มาพร้อมกับ rear cross traffic alert หรือว่า RCTA นะฮะ ตัวถอยขณะออกจาก 2 ก็มีมาให้นะครับ โอ้โห ในราคานี้นะบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับ นะฮะ หรือถ้าใครอยากจะทดลองขับจริง ๆ นะครับ มาทดลองขับที่ศูนย์บักได้เลยครับผมนะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่บักแนบไว้นี้ได้เลยนะครับ หรือว่า add นะครับบ้านเขียวเข้ามาก็ได้นะครับผม ไปร้าน Official นะครับ โอเคครับวันนี้บักก็รีวิวสั้นๆนะครับ กับเจ้าตัว Ativ นะครับ 1.5 Hybrid Premium คันนี้ครับ ราคา 719,000 บาทนะครับ ใครสนใจโปรโมชั่นต่างๆ หรืออยากจะออกรถกับปลั๊กนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นปลั๊กให้พิเศษแน่นอนครับผมไม่กักเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝาก กดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไปนะครับปลั๊กก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม